สวัสดีครับ เราเอาไอ้นี่เป็นตัวปิด ปิดม่านแล้วกัน ปิดม่านรูด ม่านรูด ม่านรูด เอ่อ ช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ อากาศร้อน แล้วก็เป็นช่วงที่ทรมานมากเลย มีใครแบบว่า มีใครแบบว่า ทะเลาะกับใครคนหนึ่งมา แล้วก็ พอกลับมาคืนดีกันใช่ไหม เออ ยกโทษจะขอ ให้เขายกโทษให้อะไรอย่างเงี้ย เออ จะทำตามตามที่บอกเลย แล้วกลับ แล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าเขาไม่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเขาจงใจหลอกเรา เขาก็พยายามคุยกับเราอยู่นะครับ กูโดนแล้วนะ กูโดนแล้วคนแรก ทีแรกผมก็ดี เขา เขาก็ดีด้วยกันกับผมนะ ผมก็เป็นคนทำที่ผิด ทำผิดพลาดไง ทำผิดพลาด หลังจากนั้น ก็ขอคืนดีครับ ขอคืนดีกับเขา แต่ว่าเขาก็ยกโทษให้นะ ก็ยอมคุยกับผมนะ อะไรกันอย่างนี้ เอาไปเอามาแม่ง พอบอกว่ายกโทษให้ เอาไปมาไม่มาหาเราเพราะงั้น ไม่มาหาเราครับ หนีจากเราเลยนะ ตอแหลชิบหายนะครับ หลอกกันหน้าด้านๆเลยนะครับ หลอก หลอกกูหน้าด้านๆนี่เวน ทำอะไรให้มันมาหลอกกูเนี่ย นายบอกว่ายกโทษให้ อย่าคิดมากอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายมันก็ตอแหลนะครับ สันดานคนนี่แม่งทุเรศมากเลย กูเกลียดแม่งตั้งแต่ กูเกลียดคนตั้งแต่แม่ง ด่าพ่อล้อแม่กันนั่นแหละ มีแต่พวกโกหก มีแต่พวกตอแหลนะครับ โลกใบนี้ เพราะแบบนี้แหละกูถึงเกลียด เกลียดพวกตอแหล พวกชาติหมาชาติชั่ว อยู่คนเดียวสบายกว่าเยอะนะครับ แต่ว่ามันจะทรมานตรงที่มันเหงา มันจะเหงาไปหน่อย เพราะการอยู่คนเดียวมันทรมานนะ ไม่มีคนอยู่ด้วยมันไม่สนุกหรอก แต่ก็ดีกว่าต้องมาเสียใจเพราะเรื่องไร้สาระนะครับ ช่วยกูหน่อยดีเหี้ย คิดว่ามึงเจ๋งเหรอฮะ รีโดน ออกมาอัศวินหมาไข่ ใช้พลังเยอะนะวะไอ้พลังเนี่ย ดาบอสรพิษ มันร้ายกาจมากเลยนะหมอนี่ เพราะว่ามึงลุมกูไง ปาดดู เอาเรื่องวะ เราอยู่ทีมสีน้ำเงิน แม่งก็สู้ไม่ได้เลยเออ ทีมกูมันมีครบทุกคนไหมเนี่ย โดนเขาลุมกระทืบแม่ง โคตรหล่อเลย อย่าไปเข้ากระทืบดิโย่เปิดเปิดเปิด บอกใครบอกตัวเองนั่นแหละ เฮ้ยเหี้ย ชาโดว์มูน ดูเหมือนว่ามันจะมั่นใจเกินไปนะหมอนี่ มันจะมั่นใจไปหน่อยนะ โอ้ กูก็มั่นใจเกินไปหน่อย แต่แม่งถ้าโดนเป็นชุดก็แรงนะ แต่ว่าแม่งมัน ก็ได้เท่านั้นแหละ โดนเป็นชุดมันก็โจมตีแรงนะครับ แต่มันก็ได้เท่านั้นแหละ ออกมา วันนี้ผมเหนื่อยนะคุณผู้ชมขออภัยด้วย วันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ โอ้ ผมร้อนด้วย ไม่ไหวปวดขาด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีแรงเล่น ไม่ค่อยมีแรงพูดเท่าไหร่นะ ขออภัย ก็เหนื่อยจริงๆ แต่ว่าคืนนี้หลับฝันดีหลับสบายแน่นอนครับ คืนนี้หลับสบายแน่นอน ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรอ่ะนะ ร้ายกาจมาก โอ้ วิ่งดีกว่า วู้ โอ้โหเหี้ย ทีมเราคงไม่มีทางชนะ เหมือนกับพิชิตพิชิตใจเธอไม่ได้ ทีมเราคงไม่ชนะ <coughs> คงไม่มีทางชนะ ขนาดพิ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 ชิตใจสาว ผมก็ยังทำไม่ได้เลย คงไม่เป็นทาง คงไม่มีทางชนะการดวลนี้แน่ๆเลย สาวยังไม่แย่ สาวยังไม่แล สาวยังไม่แย่เลยวะ สาวยังไม่แลเลย ตั้งแต่กูเกิดมาก็ไม่เคยจีบใครได้เลยอ่ะ ไม่เคยมีความรัก ตั้งอาตั้งอาพับ พอเขามาจีบกู กูก็ไม่เอาเขาไอ้เหี้ย โคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ยเอ้ย น้ำน้ำเน่าชิบหายเลย เวรอะไร มึงจะหนีอะไรเหี้ย มาหากูดิเหี้ย ทำไมไม่สู้กับข้า ข้าต้องการพลัง ข้าต้องการจะดวลกับพวกเจ้าไอ้พวกโง่ ยอมรับความจริง ว่าพวกมึงต้องพ่ายแพ้ ยอมรับความจริงว่ามึงต้องพ่ายแพ้ นั่นแหละ นั่นแหละคือสรรพสิ่ง จงยอมรับว่าพวกมึงจะพ่ายแพ้แล้ว นั่นแหละยอดเยี่ยมมาก ชุบเพื่อนอีโง่ ชุบเพื่อนเร็ว รวมพลังสามัคคี จีบหญิงเขาก็ไม่แล เพราะว่าเป็นเด็ก เด็กกระโปง หมาเจริญ ชาติหมาพิโรธ หมา <coughs> หมาเหี้ย สวย ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ